ไข่นะไข่ปิ้งหินนะ
อืม
ใบละห้าบาท
สวยปะล่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะ มันพูดร้อนยี่สิบบาท เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปเที่ยวก่อน นี่เลยไป one day trip one day trip รถทริปมอไซค์ แก่งกระจานเออไม่ใช่อะไรนะเพชรบุรีตลาดน้ำกวางโจว หาดแหลมหลวง คันเดียว สองคน one day trip ไปกลับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว แปดโมงครึ่งแล้วโอ้โหยังไม่ขยับเลยวันนี้อากาศร้อนมากลมไม่มี ที่นี่ขึ้นแบนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับมาแล้วครับ อืมก็ถึงแล้ว อ้าวถึงแล้วครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ตอนไปพักถึงแล้วครับตลาดน้ำกวางโจว อ่าเพชรบุรีอำเภอหนองยาป้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับเราออกจากกระทุ่มแบนประมาณเก้าโมงครึ่งเราถึงนี่ประมาณสิบเอ็ดโมงยี่สิบ เก้าสิบเอ็ด สองชั่วโมงครับประมาณสองชั่วโมงถึงอ่าไม่ใช่ดิแปดโมงครึ่งนะออกจากบ้านนะ กระทุ่มแบนประมาณสามชั่วโมง รวมหลงรวมอะไรด้วยประมาณนั้นนะครับเส้นทางก็มาง่ายๆทางที่มาแก่งกระจานนั่นเองนะครับถนนเพชรเอ่อพระรามสองตัดเข้าเพชรเกษมนะครับมาปุ๊บจะเป็นสะพานโค้งขวามามาทางนี้ สามขวดร้อยตามสดสามขวดร้อยสดแท้ ส้มตำกระบอกไม้ไผ่ยาวหนึ่งเมตรปัดทุก สามอัน สามอันร้อยได้ ยากอะไรจะเอาเอานี่ไงลิงอ่ะ อ๋อ ลิงมันแต่งชุดอะไร ก็บินด้วยอ่ะ ก็บินเท่าไหร่
ต้องเป็นโฟมใช่ไหม
เออมันร่อนได้นะเนี่ยที่ใช่
ห้าสิบ นี่นี่ขิงยี่สิบบาทถูกมาก
จะซื้อก็ซื้อแต่เอาไปเลยเอาไปต้มอ่ะจริง
ไปไหน
อ๋อโลยี่สิบก็ดิข้าวโพดก็มีนั่นน่ะ
เดี๋ยวค่อยถือ
ก็ออกมาแล้วกันนะ
อืม
เออร้านนี้คนเยอะดี
กาแฟคั่ว
เออกาแฟคั่ว
เอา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 ถุงที่มันใส่ไหนสะดวกกว่านี้หิ้วได้ไหม
โอ้ ไอ้ขายยังไงครับเนี่ยแม่ค้ากับเม็ดกาแฟเนี่ย
นะคะ
ฮะ
เม็ดกาแฟครึ่งกิโลค่ะสองร้อย
อันนี้ อ๋อนี่ครึ่งกิโลใช่ไหมครับ
ครึ่งกิโลค่ะ คั่วไหมใช่ไหม
คั่ว
แบบนู้นนะคะแบรนด์นั้นนะคะที่เราขายอยู่
อันนั้นอะไรอ่ะอันนี้อะไรกาแฟ
คั่วเข้ม
คั่วเข้ม
คั่วเข้มเกือบไหม้เลย
คั่วเข้มเป็นไง
ค่ะ
คั่วเข้มคือคั่วไฟนานอ่ะนาน
คั่วเข้มคือ
เกือบไหม้อะครับคั่วเข้มเกือบไหม้มันก็จะ
เออเกือบไหม้
เกือบไหม้
กลิ่นมันก็จะแบบเหม็นเหม็นไหม้หน่อยอย่างเงี้ยครับ
เค็มเค็ม เค็มเค็ม
จะหอม
กลิ่น
ป่ะ
ไม่ไหม้หอมหอม
เออ
โอ้หายจ้า เพชรบุรีนี่มันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือว่า มีทั้งทะเล ทะเลแม่น้ำภูเขาครบ เพชรบุรีก็เลยเยอะคนก็แหล่งท่องเที่ยวเป็นป่า ตลาดน้ำเป็นแม่น้ำมีหมดทะเลภูเขา
ใส่กระบอก
เออ ก็โอเคคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คนผลิตภัณฑ์นี้ไก่อบ
โอเคได้
แม่ค้าส่วนนี้เขาแต่งตัวเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้มุกมุกขอถุงใบหนึ่ง
ไก่ทอดก็ใส่กระบอก
คุณอยากกินอะไร
จะบอกว่าอยากกินผัดไทยปะ
ไหนอะ
<laughs> ไม่ไม่
ไปดิ ไปดิอยากกินอะไร
อ๋อเขาคั่ว
กาแฟพลังงานน้ำเนี่ย เนี่ย
มีแต่ไก่
พลังงานน้ำเห็นปะ
มี เปลี่ยนไหมคะ
กาแฟมันหมุน
ไม่อ่ะ
เออนี่เห็นไหม
จะเอาอะไร
นี่ เครื่องดึงไปนี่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 ตามแล้วตามแล้วนี่ นั่นนะ
รู้ยัง
นู่นไง เดี๋ยวแล้วปาก อืมอันนี้ก็หมุนไป เออเนี่ยเข้าท่าดีนะครับเนี่ยส้มตำไม่ไผ่
โอ้โหแก้ว
ส้มตำไม้ไผ่ยาวหนึ่งเมตร
แล้วเออข้าวแช่จ้ะเขามีข้าวแช
อะไร
กิ่นข้าวแช่ดีกว่า
มีลอดช่องแล้วก็มีเฉาก๊วยจ้ะ
กินก็เอาดิเก้าสิบ ตรงไหนเนาะ
เดี๋ยวลูกค้าสั่งแล้วบอกเลขแพนะคะ จะมีสาวชุดไทยพายเรือไปค่ะไปไปส่งที่แพ
ชุดไทยชุดไทยนี่คือคอนเซปต์อะไรครับ
เออคอนเซปต์รักโลกค่ะ
สาวชุดไทยอะ พระโลกโอ้
รักโลกรักสิ่งแวดล้อม
ที่ว่านางนางไม้นางสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะนางป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คุณเอาเอาไหม
นางป่ากำลังมาค่ะ
เอาเลยเอาดิเอาดิ
เอาสองชุดนะคะ
จ๋านั่งแพไหนจ๊ะ
แค่นี้
ตรงนี้นะ ตรงแพนี้เลยนะคะเดี๋ยวยุ้ยวอลไปให้
ครับครับ ที่บาทครับ ที่ปั่นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอืม
ปั่นแล้วก็ใส่ใน
อ๋อ แตงโมปั่นทุกคน ปั่นลูกหนึ่ง
กินกินจริงลูกจริงๆลูกหนึ่งก็ไม่กินสองคนนะ
น่ากินนะ เออ
เอาหลอดให้สองอัน
เออ ไม่รู้ กินเดี๋ยวเขาเย็นมันร้อน อืมอร่อยไหม ที่นี่เขาจะเป็นกระบอกไม้ไผ่นี่กระบอกไม้ไผ่เห็นไหมข้าวเกรียบปากหม้อห้าสิบบาทเห็นไหมครับ กาแฟก็กระบอกไม้ไผ่ส้มตำก็จะกระบอกไม้ไผ่ยาวเมตรหนึ่งนะส้มตำนะ ผมใส่กระบอกไม้ไผ่ใหญ่อย่างเงี้ยครับ เยอะเลย จะเป็นแบบไม่ต้องแบบวัสดุวัสดุธรรมชาตินะ มันเยอะไงที่เนี้ย หอม หอมสดชื่นจริงๆ โต๊ะทำสี่สิบบาทเอง เออ อร่อยไหมล่ะเนี่ย ไข่นะไข่ปิ้งหินนะ
อืม
ใบละห้าบาท เดี๋ยวนะ
เพราะว่าตอนแรกเราก็จะต้องลวกมาก่อนนะคะ
อ๋อลวกก่อน
ใช่ค่ะ ถ้าเอามาดิบๆอย่างเงี้ยมันจะแตก
อ่ะฮะ
เวลาไปโดนความร้อน
อืม
อ๋อ
จะเอาเท่าไหร่
เอาเอาสี่ลูก
ลวงซะเยอะ
สี่ลูก
ครับ
กิน
หกไปเลยหกไปเลย
โอ้ ไปกินตรงไหนต่อเนี่ย
ผมกินบ้างก็ได้นี่
ท้องจะแตก
ไข่ปิ้งหินครับ
ไข่ปิ้งหินพูดใช่ไหมชัด
อืมเออดีว่ะ
กลับเร็วจังเลยนะ
โอ้อิ่มอะ
ๆพี่จะนอนแล้ว แกบอกว่าพี่จะนอน
ปิดกี่โมงนะน้อง
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น พุธ ไข่ปิ้งหินครับ
อิ่มมาก
ไข่ปิ้งหินนะทุกคน สามชั่วโมงแล้วจะได้กินน้องโจมจะสุกกัน
ไม่ไหว
เนี่ย
อากาศที่นี่นะ ในฐานะที่ดิฉันเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งมาก่อน
ครับ ครับ
หลังจากที่ เรามาอยู่บ้านของเราเอง อากาศที่นี่เป็นเทือกเขาตะนาวศรี
อ่าฮะ
แนวตะเข็บชายแดนนะ
ครับ
ที่นี่บรรยากาศดีมาก อากาศเนี่ยสามารถทำให้คนเจ็บป่วยเรื้อรังเนี่ยมีอาการดีขึ้น ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม อืม
แต่ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่รวมๆแล้วมันเป็นกลุ่มเดียวกัน
ครับ
เป็นเป็นป่าร้อนชื้น
ความร้อนชื้นอ่าใช่อ่า
อ่ามันก็แบบว่าโอเค แล้วคุณขึ้นไปคุณรู้สึกหายใจโล่งไหมล่ะ
โอ้สบายมากเลยอ่ะ
พอคุณขึ้นไปตรงนู้นมันจะเหมือนออกซิเจนอ่ะ
ใช่ครับ
พอลงมานี้มันก็อีกแบบ
อืมอืมอืม
ตอนนี้เป็นแบบร้อนๆชื้นๆมันมันชัดเจนมากตรงนี้ตรงนั้นมันแบ่งกันได้
ใช่ครับ
เพราะว่า ต้นไม้เนี่ยมีมีส่วนมากเลยในช่วงกลางวัน
อืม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 
พอช่วงกลางวันเนี่ยมันจะมีออกซิเจน
ครับ
พอเราเข้าไปนี้ร้อนนะ พอเดินออกมาในนู้นเย็นสบายแล้วมี
เออ
มีพุน้ำร้อน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เหมาะมาก นี่นะถ้าหากกระดังลานใกล้ๆนะ แม่แล้วเดินทางไม่มีปัญหานะ
อ่า
เพราะว่ากระดังลานสวยมาก
กระดังลานกระดังลานใช่ไหมมันต้อง
น้ำตกกระดังลานเข้าไปดู
มันต้องเป็นโฟร์วีลเหรอครับ
โฟร์วีลเท่านั้นแล้วก็ต้องล็อกพื้นที่นี่ด้วย
อ๋อ
เพราะมันมีสิบแปดห้วยอันตรายห้วยลึก
อ๋ออ๋อเข้าใจ
คือรถอย่างนี้เข้าไปไม่ได้เลย แล้วต้องให้คนท้องที่ขับพาไป
เขาพาไปอ๋อแล้วเขามี เขามีจัดทริปหรืออะไรช่วงไหนยังไงครับถ้าไปอ่ะ
มีนะฮะ
จัดทริปแบบจัดโปรแกรมเข้าไปอย่างเงี้ย มีไหม
แล้วแต่เราติดต่อ ถ้าคุณสนใจพี่ก็สามารถ
อ๋อ อ๋อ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 
ติดต่อให้ได้ แต่ว่าณวันนี้คุณเข้าไปไม่ทันแล้วมันต้องเดินเท้าอีกกิโลหนึ่งหรือสองกิโล
อ่าอ่าเข้าใจครับ อ๋อถ้าไปคือต้องไปค้างข้างในเหรอครับหรือว่ายังไง
แล้วแต่คุณ
เอาค้างได้ด้วยเหรอครับ
ข้างได้กลางตรงกลางเต็นท์
อ๋อ
แต่ที่นั่นจะไม่มีอะไรเลยนะ
อ่าอ่าเข้าใจมืดสนิท
มืดสนิทไม่มีบ้านไม่มีของขายไม่มีอะไรทุกอย่างต้องเตรียมไปเลย
อ่า ค่าใช้จ่ายยังไงเหมารถยังไงเท่าไหร่ต่อคน
เหมารถอันนี้ไม่รู้แต่พี่ต้องถามให้
อ๋อ โอเคได้ได้เดี๋ยว
ถ้าสนใจเดี๋ยวคราวหน้า
ได้ได้
คุณเอาเบอร์พี่ไป
ได้ครับ
บอกพี่ย่าผมอยากไปเที่ยวกระดังลาน
พี่บอกได้เลยเบอร์อะไรครับเบอร์มือถือเบอร์ได้เลยเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอเลยเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่แปดหนึ่ง
ครับ
เก้าสอง
เก้าสอง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดที่อะไรครับ
พี่ยะ
ยะโอเคตรงนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
พุน้ำร้อน
บ้านพุน้ำร้อนหนองยะป้อง
หมู่บ้านพุ อ่าพุน้ำร้อนอะ
พุน้ำร้อนก็อำเภอหนองยะป้องใช่ไหม
อ่ะ อำเภอหนองยาป้อง
จังหวัดเพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรี
โอเค อ๋อถ้าว่าไม่กระดังลานนี่ก็คือมันถ้าไปนอนก็เป็นสมมติว่าถ้ากางเต็นท์นอนหรือว่าแคมปิ้งก็เป็นภูเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง
อันนี้พี่ไม่แน่พี่ไม่แน่ใจนะตรงนั้นมากเพราะว่าพี่ยังไม่เคยเข้าไป
อ่าอ่า อ๋อครับ
ได้ยินแต่พนักนักท่องเที่ยวที่ไกลๆเข้ามาส่วนมากรถพวกรถวิบากเขาจะเข้าไป
ครับ อ๋อรถวิบากเลยนะ
อ่ารถวิบาก แล้วก็ อากาศมันดีอยู่แล้วเขาว่าสวย
อืม
และยิ่งหน้าฝนนะ
ครับโอ้
น้ำจะเยอะมาก
น้ำเยอะเย็นเลยเนาะ
เย็น
หมอกเออ
แต่เขาบอกว่ามันเป็นชั้นแบบสวยอะ
น้ำตกใช่ไหมอืม
แล้วตรงนั้นน่ะเขาก็ยังไม่ได้ อย่างอย่างน้ำตกพลิ้วหรืออะไรที่นี่ยังไม่ได้ทำถึงขนาดนั้น
ครับ
ยังยังเป็นอยู่สงวนอย่างนั้นเดิม
อืมอืมเดิมๆอ๋อ ถ้าไปถ้าไปให้คุ้มก็ต้องไปค้างแหละเข้าไปนอนข้างในอย่างเงี้ยนะ
ๆควรจะไปหลายๆคน
ใช่ไปกลุ่มนะ
เพราะเพราะที่นั่นมันมันเป็นค่อนข้างจะเหมือนป่าดงดิบอะ
ครับอืมอืม
เวลาไปเราก็ต้องเตรียมเพราะว่าในที่ร้อนชื้นแฉะๆเนี่ยอาจจะมีทาก
อ๋อทากใช่ตัวทากมีอยู่แล้วแหละ
แล้วกลางคืนนะที่นี่นะ ช่วงเดือนเดือนอ่า มีนาเมษา มันเป็นช่วงที่ร้อนมาก
อืม
แต่พอเวลาหนึ่งทุ่มตรงถึงสองทุ่มเนี่ย นอนไม่ต้องเปิดพัดลมเลย
อ่าเย็นเลย
อากาศเย็นสบายสดชื่นหายใจสบายปอด
เออแต่ผมก็ว่าอย่างเงี้ยแหละเพราะมัน
จากประสบการณ์ที่พี่เจ็บ ป่วยมาตลอดพอมาอยู่กลับมาอยู่บ้านเราแล้วเนี่ย
อ่า
เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยตัวพี่ก็อายุห้าสิบห้าแล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นหมอนวดด้วยแล้วก็เป็นหมอดูด้วย
อ๋อ อ๋อก็เลยแข็งแรงไปเลยเนาะดีหายไปเลย
อ่านี่คนอายุห้าสิบห้า
เออสุดยอดอะ
นะ
ธรรมชาติประมาณ
ก็ไงก็ขอบคุณคุณเอาไปนั่นได้เลย
ครับ ได้ครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่
ที่นี่นี่แบบว่ามันมันสมัยก่อนที่นี่เป็นทางเล็กๆเดินเท้า
อะฮะ ครับ
ที่นี่จะเรียกบ่อน้ำพุร้อนว่าน้ำร้อน
อา
ทุกคนไม่รู้จัก และชนเมืองนี้จะเป็นคนกะเหรี่ยงมากกว่า
ครับ
แล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่ มันไม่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 สวยงามเหมือนทุกวันนี้ ก็มีการพัฒนาอะไรของเขาไปเนี่ย มีการอะไรเงี้ย
ทำไมเขาตั้งชื่อว่า บ้านพุน้ำร้อน ทำไมไม่ น บ้านน้ำพุร้อน ผมงงมาก ผมอ่านป้ายมา
ตรงนู้นมันเป็นหมู่บ้าน
อ๋อ เหรอ
อ่ะฮะ
หมู่บ้านพุน้ำร้อนถูกไหมแต่ว่าตรงนี้มันคือ
ใช่ เขาเรียกพุน้ำร้อน ก็ก็พุแหล่งพุอยู่ตรงนั้นไงน้ำพุ
อา น้ำพุร้อนกับพุน้ำร้อน
อ่าน้ำตรงนี้น้ำพุร้อน
อ่า บ้านพุน้ำร้อน
บ้านหมู่บ้านอยู่ตรงนู้น
อ๋อเออ
ในนี้จะไม่มีบ้านคน
อา ๆ ๆ ใช่เป็นป่า
จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่า
อ๋อ
ก็จะมีบ้านพักของเจ้าหน้าที่อะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ที่นี่ของเราจะมีหลากหลายนะฝากบอกเลยนะ
ครับ
วิวธรรมชาติ อ่าอะไรอะการนวดผ่อนคลายรีแลกซ์ราคาก็ไม่สูง คนนวดของเราก็มีประสิทธิภาพ
ครับ
มีสาธารณสุขดูแล ความปลอดภัยทุกอย่าง
อือฮึ
คุณเข้ามาคุณสังเกตไหมก็จะมี
ครับ ครับ
ดีกว่าจุดอื่นเยอะมาก
เห็นอยู่ อือครับ ๆ อืม ดีอะอืม
คือคุณเข้ามาตรงเนี้ยโควิดคุณไม่ต้องกลัว
ครับ
ถ้าใครไม่มีไม่มีวัคซีนสองเข็มเขาไม่ให้เข้า เขาจะตรวจเลย
อ๋อ ครับ ๆ เออดี
ที่นี่จะเข้มมาก เพราะเรากลัวแล้วคนในท้องที่เนี่ย ก็ป้องกันด้วย
อืม
อย่างหมอนงหมอนวดทางทิศตะวันทิศเหนือเนี่ย
ครับ
เป็นห้องนวด ที่นี่จะมีคนนวดทั้งวันธรรมดาและเสาร์อาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ เปิดทุกวัน
ก่อนหน้านี้ช่วงโควิดแรก ๆ นี่เป็นไงเงียบ
เงียบมากเหมือนเคยดูแม่นาคพระโขนงไหม
เงียบแบบ อา ๆ ครับ
แม่นาคพระโขนงที่แบบใบไม้หล่นปลิวเต็ม
<chuckles> อา ครับ ๆ ๆเออ
แล้วก็วังเวงแล้ว
ครับ
แล้วถนนที่ขึ้นมาบ้านพี่อยู่ติดถนนนะฮะ
อะฮะ อะฮะ ตรงนู้นอะนะ ใช่
เหมือนวังเวงอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยเหมือนเราถูกตัดขาดอ่ะ
เงียบเลยนะ อะฮะ
อัตโนมัติจากโควิดอ่ะ
ครับ
ปีหนึ่งก็แล้ว ปีสองก็แล้ว
<chuckles> เออ
เชื่อไหมเราเป็นครั้งแรกนะที่โรคระบาดเนี่ย ในประเทศไทยของเรานะ
อืม
อย่างโรคซาร์ไข้กาฬก็ไม่รุนแรงเหมือนโควิด
อา ๆ
ยอมรับว่าอดอยากมาก
เออ
แต่ก็ได้แบบไอ้คนละคงคนละครึ่งมาก็โอเคอะ
อืม ก็ดีไป
ก็พออยู่ได้แต่ว่าถามว่า
พออยู่ได้
คนที่นี่ตื่นตัวมาก
ครับ
มีการใส่แมสเข้าป่า เข้าป่ายังใส่แมสอะ
อืม ครับ ๆ
ไปหาเห็ดไปทำอะไรยังใส่แมสอะ แล้วคนที่นี่นะ
<laughs> เออ
น้อยที่สุดที่จะเป็นโควิดเมื่อก่อนนะที่ว่าที่ว่าโควิดแบบขั้นรุนแรงอะ
อ๋อครับๆ อา ๆ ๆช่วง
แต่โอไมครอนนี่พวกเราร่วงกันเลย
ร่วง ๆแต่
ร่วงแต่ว่า
ไม่มีใครเป็นไรเนาะ
ไม่มีใครตาย
เออ ไม่มีใครตาย
โอไมครอนไม่มีใครตาย เพราะว่า
อืมอา
มันติดเร็วแล้วก็แบบ
หายเร็วแหละ
หายเร็วแล้วกันดูแลแล้วก็เจ้าหน้าที่ดูแลดีมาก
ช่วยกัน
พอมาปุ๊บมีการคัดแยก
ครับ
ตัวพี่เองก็เป็นไปแล้วแล้วก็หายแล้ว
อ๋อหายแล้ว อ๋อ ๆ
แล้วก็ก็คือโอเคอะ
ครับ มันกระจายทั่วหมดโอไมครอนอะ
โอไมครอนยอมรับว่าไว
ไวมากเลย
มันไปตามอากาศ
แป๊บๆ แป๊บ ๆ กินกัน
แต่ถ้าทุกคนเข้าในนี้ขนาดหมอนวดเองนะ ถ้ามีวัคซีนแค่เข็มเดียว ก็ไม่เข้า เราจะคือที่นี่เขามีคุณบารมีอะนะ
ครับ
คุณบารมีแล้วก็หน่วยงานต่างๆอะไรเงี้ยดูแลกันสัดส่วนกันไปอะเนาะ
ครับ
เขาจะรับผิดชอบตรงนี้ ส่วนรถที่คุณคุณจะไป
อืม
อ่าเช่าไปน้ำตกกระดังลานนะ ถ้าคุณสนใจคุณติดต่อพี่ก็ได้พี่ติดต่อให้
ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้หน้าจอ
อ่าพี่บอกเลย
ดีครับ
ฝากงานพี่ด้วย
ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่
พี่เป็นหมอนวดบำบัด
อ๋อ
สมัยก่อนพี่เป็นเด็กน้อยแถวเนี้ยพี่มาเดินเล่นกัน
อืม
แล้วสมัยก่อนที่นี่มีผปคเยอะ
อ๋อ สมัยนู้นนะ
อ่าทีนี้เขาก็ตอนนี้จบไปแล้วไม่มีละ
ครับ
แล้วพี่เคยเห็นคนพวกนั้นเขาก็เป็นพวกเราคนไทยนี่แหละ เพียงแต่ว่าเขาอะไรอ่ะ
<chuckles>
พวกสิบสี่ตุลาอะไรนะคิดว่าถ้าข้ามมานะ
เข้าใจๆอา อา
แต่เขาไม่มายุ่งกับพวกเรานะ
อืม
นั่นคืออดีตแต่ปัจจุบันนี้โอเค
อือใช่ ใช่ครับ มันผ่านไปแล้วเนาะ
บอกได้เลยว่าที่นี่น่าอยู่มาก
ครับ
ยิ่งถ้าคุณไปทางลิ้นช้างอ่ะ อย่างนี้เลย
คืออะไรครับคืออะไรลิ้นช้าง
คือ หมู่บ้านลิ้นช้างเขาจะมีเขาลูกใหญ่คล้ายๆเขาเนปาลอ่ะ
อาๆ ครับอ๋อ
ประเทศเนปาลอ่ะ
อา ๆ คือพอนึกภาพโอเค
อ่านึกภาพอ่ะอ่าอย่างอย่าง ยังไงอ่ะ คุณเคยไปเชียงใหม่มาแล้วใช่ไหม
เคย เคยครับ
คุณเห็นเขาไหม
เห็นๆอา
เขาจะใหญ่อย่างนั้นอ่ะ
ๆ ๆ
ที่ในลิ้นช้างมีอยู่ลูกสองลูก
ไปทางไหนเนี่ย ลิ้นช้าง
ลิ้นช้างก็ออกไปจากตรงนี้นะ
ครับ
พอสุดเส้นทางแยกป้ายใหญ่นะคุณเลี้ยวซ้าย
น่าจะไกลน่าดูนะ
แล้ววิ่งไปเรื่อยไกลคุณต้องมีคนนำไป
อ๋อ
เขาจะมีทางเมื่อก่อนพี่ไปมันเป็นทางลูกรังแต่ตอนนี้พัฒนาเป็นคอนกรีต
อา ประมาณสักกี่โลได้ครับ
หลายโลอยู่นะเป็นสิบโลอ่ะ
หลายสิบโลนะ อ๋อ
แล้วตอนนี้มันก็จะมีพอวิ่งไปมันก็มีลาดปลาดุก มันจะมีเขื่อนอุ้ยธรรมชาติสวยมาก ตรงนั้นพี่เคยไปนะระหว่างทางเนี่ย บรรยากาศเหมือนห้วยน้ำดังอ่ะพี่เคย
อา ๆห้วยน้ำดัง อา ๆ ที่แม่ฮ่องสอนนะ
อ่าพี่พี่เคยไปเที่ยวห้วยน้ำดังตอนเริ่มแรก
อา ๆ ๆ
บรรยากาศของผมดีมากมันจะเป็นช่วงช่วงท่อนท่อน
อา
พอเข้าไปนั้นที่ไหนพี่นึกถึงห้วยน้ำดังทุกทีเลยอากาศใกล้เคียง
ๆผมต้องต้องไปทางไหนห้วยน้ำดังเนี่ย ไกลไหมเนี่ย
ไอ้ตรงห้วยน้ำดังมันอยู่ อยู่โน่นแม่ฮ่องสอน
ไม่ใช่ตอนเนี้ย ตอน ตรงที่ว่าเมื่อกี้
อ่าลิ้นช้าง
อา
ต้องไปทางนี้แล้วเลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งไปเรื่อยๆเรื่อย
อ๋อ
น้ำแร่ที่นี่ไม่มีกำมะถัน
อ๋อ มันจะไม่เหม็นใช่ไหม?
สะอาดและที่นี่มีแร่ธาตุแมงกานีสลิกไนท์ ฟลูออไรต์เมื่อก่อนที่นี่มีเหมืองแร่ฟลูออไรต์
ครับ
แล้วก็ มีแร่เนี่ยแร่ดีบุกเป็นก้อนอ่ะไม่ได้เป็นสายเหมือนแถวระนองนะ
อะฮะ ครับ
ที่นี่จะเป็นอย่างนั้นเลยและในจุดของการอาบ
อืม
อาบน้ำแร่นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนี่ย สามารถรักษามะเร็งปากมดลูกได้
มะเร็งปากมดลูกเลยเหรอ
ใช่
เออดี
จากที่พี่วิเคราะห์มา
ครับ
เพราะที่นี่มันไม่มีสารต่างไง
อืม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 
เพราะฉะนั้นเวลาอย่างคนแบบ ผมร่วงบ่อยๆเนี่ย แนะนำอาบน้ำแร่เนี่ย เปิดให้สุดแล้วก็ จุ่มลงไปเลยรูผมจะเปิดแล้วแบบขยี้ขยี้หัว
อา
ผมจะไม่ค่อยร่วง
ๆอากระตุ้นมันอ๋อเออดี
อันนี้เทคนิคของพี่นะ
ครับ
เวลาพี่อาบเนี่ย พี่จะชอบทำเงี้ย เพราะพี่เชื่อมีความเชื่อว่า
อืม
ความร้อนเนี่ยมันตัวขยายรูขุมขน
อา
แล้วหนังหัวเราเนี่ย มันยังไงอ่ะ มันก็ต้องการขยับเขยื้อน
ครับๆ
เรานวดหัวตัวเราเองนะเราดำน้ำแล้วก็นวด
อืม
เนี่ยนวดอย่างเงี้ย อันนี้พูดในฐานะที่พี่เป็นเป็นหมอนวดนะ
ครับๆ
เนี่ย มันจะชุ่มฉ่ำ แล้วเวลาอาบลงอาบน้ำแร่นะ พี่แนะนำนะ ใช้เท้าซ้ายลงไปก่อน เท้าซ้ายมันจะมีหัวใจ
อืม
ค่อยๆแตะ ให้รู้สึก
ครับ
แล้วก็ตาม
เอาขวาตาม
แล้วก็ค่อยหย่อน
อ๋อ
อย่าลงฮวบ ถ้าฮวบแล้วเนี่ยร่างกายมันมันรับไม่ทันมันน็อกได้
อ๋อ
มันมีขั้นตอนนะบางทีแบบว่า แล้วเวลาเข้าไปแช่เนี่ย ทุกครั้งต้องเอาน้ำเข้าไปดื่มด้วย
อืม
เพราะคนเราเราไม่รู้ว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรไหม
เผื่อน้ำมันขาดนะน้ำในร่างกายมันขาดใช่ไหมครับอืม
ใช่แล้วเวลาแช่เงี้ย มันจะแบบ ไอขึ้นนะเนาะ
ครับ
นั่นแหละ ลองดู
ดีดีครับดีมากเลยไปแช่มาโอ้โฮขึ้นร้อนเหมือนห้องอบอะนะแต่ก็ดี
เออเมื่อดีกว่าเข้าห้องซาวน่าอีกอะ
ใช่ๆโอเควันนี้ขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับ ก็เอาไปเผยแพร่
ขอบคุณมากครับ
เพราะพี่เป็นคนพื้นที่กันก็เห็น
ได้ครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
คือของเรานี่ยังอยู่เดิมๆอยู่
อ๋อครับ
แล้วที่จอดรถจอดอะไรไม่เสียเงิน
อืม ดีครับ
ของเราเป็นของรัฐบาล แล้วเราก็อยู่แบบชาวบ้านชาวบ้านอ่ะ
ครับ
ยังไงก็ไหม
ๆอืม ครับ
ขนาดป้ายก็ยังเป็นไม้
เออ
มันก็บ่งบอกสัญลักษณ์ไง
<chuckles> ครับขอบคุณพี่มากเลยวันนี้
ครับผม
เดี๋ยวจะไปตัดต่อไปเผยแพร่ หาดเจ้าสำราญทุกคน นี่เก้าอี้ก็เอามาเอง กาแฟน้ำกินนี่ ไข่ปิ้งไข่ปิ้งหิน <laughs> ไข่ ไข่ปิ้งหิน <laughs> ซื้อมาจากตลาดน้ำบางโจ นี่
เรามีไข่
คนเยอะอยู่นะแต่เขาบอกว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราจอดตรงนี้ครับรถเราจอดตรงนี้